สวัสดีค่ะ Ma meaw preawน่ารักจ้า วันหยุดนะคะ มาเที่ยวเซ็นทรัลพระรามสองจ้า เดินไปเดินมาก็มาเจอข้างล่างนะคะ เห็นเขาโชว์สัตว์เลี้ยงนะจ๊ะ ก็เลยแวะทำบุญให้น้องหมาน้องแมวนิดนึงจ้า สิ่งที่เราได้จากการทำบุญก็คือพวงกุญแจน้องวัวนะคะ เมื่อกี้นะคะ แล้วก็เราก็อิ่มอกอิ่มใจนะคะ ที่ได้ทำบุญให้น้องๆนะคะใครที่เป็นสาวกน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงหลายๆชนิดเลยนะคะ ไปชมกันได้ที่เซ็นทรัลพระรามสองได้เลยนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของน้องหมาจ้าตัวนี้จะเป็นน้องหมูแคระนะคะ น่ารักตัวนี้มีใครเคยเห็นบ้างคะ เป็นไก่นะคะ ไก่ซิลกี้ค่ะส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นโรงแรมแมวนะคะ ก่อนกลับบ้านก็พาลูกแวะร้านนาฬิกาหน่อยหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ